สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันที่ Wimbledon 2025 วันที่ 5 ครับผม ซึ่งข้อมูลจากหลายแหล่งที่เราดูมาเนี่ยชี้ว่าวันนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องน่าสนใจจริง ๆ นะ ทั้งผลการแข่งขัน เรื่องพลิกล็อก สถิติใหม่ๆ แล้วก็บรรยากาศที่แบบมีอะไรให้พูดถึงเยอะเลย
ใช่ค่ะ วันที่ 5 นี่ต้องบอกว่าเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญจุดหนึ่งเลยนะคะ มีสัญญาณค่อนข้างชัดเลยค่ะ เรื่องการเปลี่ยนผ่านรุ่นในหมู่นักเทนนิส แล้วก็มีสถิติที่น่าสนใจมากๆ เกิดขึ้นหลายอย่าง แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ Wimbledon เลยค่ะ
ประเด็นเรื่องยุคเปลี่ยนผ่านที่ว่าเนี่ยครับ มันเห็นภาพชัดขึ้นยังไงบ้างครับในวันที่ 5 ข้อมูลบอกว่านักเทนนิสรุ่นใหม่ๆ หมายถึงที่อายุน้อยกว่า 22 ปีเนี่ยเข้ารอบลึกๆ อย่างรอบ 3 รอบ 4 มากกว่า 40%ของผู้เล่นที่เหลืออยู่เลยนะครับ ขณะที่มือเก่าๆ ที่เราคุ้นชื่อกันอย่างโอซาก้า สวิโทลีนา คีส หรือเดรเปอร์ ก็ตกรอบไปหลายคน แบบนี้เราพอจะพูดได้ไหมครับว่า นี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนรุ่นครั้งใหญ่สุดในรอบสัก 15 ปีเลย
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับอีกเรื่องหนึ่งพอดีเลย ก็คือสถิติมือวางตกรอบสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ คือแค่ 5 วันแรกของการแข่งขันนะคะ มีมือวางตกรอบไปแล้วถึง 36 คน
โห 36 คนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นตัวเลขที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ในประวัติศาสตร์ Wimbledon สิ่งที่น่าสนใจคือสถิตินี้มันอาจจะบอกเราว่าอันดับโลกอาจจะไม่ได้เป็นเครื่องการันตีชัยชนะได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ได้นะคะ คือความแข็งแกร่งโดยรวมของผู้เล่นในทัวร์ตอนนี้มันสูงขึ้นมากจริง ๆทำให้สายการแข่งขันนี่เปิดกว้างแบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ ตั้งแต่ยุค Open Era เป็นต้นมา
จริงครับ แล้วมันก็มีตัวอย่างที่แบบเห็นแล้วต้องว้าวเลย อย่างเคสของลอร่าซีเกมอนต์นักเทนนิสเยอรมันวัย 37 ปี โอ้โห พลิกกลับมาชนะเมดิสันคีสมือวางอันดับ 6 ได้ เข้ารอบ 16 คน กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นอายุมากที่สุดที่ทำได้ในยุค Open Era เลยนะครับ
ใช่ค่ะ สุดยอดมากเลย
แล้วก็มีอีกคนโซลานาเซียราจากอาร์เจนตินา คนนี้เป็น lucky loser คือแพ้รอบคัดเลือก แต่ได้เข้ามาแข่งแทนคนอื่น กลายเป็น lucky loser คนแรกตั้งแต่ปี 1968 เลยนะครับ ที่ทะลุมาถึงรอบ 16 คนสุดท้ายได้
อือหือ
นี่คือเรื่องราวที่แบบสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าโอกาสเปิดกว้างสำหรับทุกคนจริง ๆ ทีนี้ถ้าเรามาดูผลการแข่งขันคู่สำคัญสำคัญของวันที่ 5 ที่มันสะท้อนความเข้มข้นนะคะ อย่าง Aryna Sabalenka มือหนึ่ง ก็เจอเกมที่กดดันเหมือนกันนะคะ กว่าจะชนะ Emma Raducanu ไปได้
ครับ เห็นว่าเกมนั้นก็ไม่ง่ายเลย
ใช่ค่ะ ส่วน Carlos Alcaraz แชมป์เก่า 2 สมัย แม้จะยังดูแข็งแกร่งผ่านเข้ารอบ 4 ไปได้ แต่ก็มีเสียเซตให้เห็นเหมือนกัน หรืออย่าง Taylor Fritz มือ 5 นี่ก็ต้องสู้กันถึง 5 เซตเลยนะคะ กว่าจะพลิกกลับมาชนะดาวิโดวิชโฟคีนาได้ หลังจากเสียเซตที่ 3 ไป
อือหือดุเดือดจริง ๆ
ใช่ค่ะ คือถ้าเราเชื่อมโยงภาพใหญ่ดูแม้ว่าตัวเต็งหลักๆ บางคนจะยังอยู่นะคะ แต่เส้นทางกว่าจะไปถึงแชมป์เนี่ยมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ ค่ะ ปีนี้
ครับผม นอกเหนือจากเรื่องผลแพ้ชนะ เรื่องมือวางตกรอบแล้ว วันที่ 5 ก็มีโมเมนต์เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อย่างเบนเชลตันมือ 10 ที่เกมต้องหยุดไปเพราะฟ้ามืด พอวันรุ่งขึ้นกลับมาแข่งต่อเนี่ยเขาใช้เวลาแค่ 69 วินาทีปิดแมตช์ชนะไปเลย
โห เร็วมาก
เร็วมากจริง ๆ ครับ
แล้วก็มีเรื่องบรรยากาศการจัดการแข่งขันด้วยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ใช้ระบบ Electronic Line Judging แบบเต็มรูปแบบเป็นทางการ ก็ดูเหมือนจะราบรื่นดีนะคะ แทบจะไม่มีประเด็นข้อโต้แย้งอะไรเลย
อ๋อ ใช่ครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดี แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ การผ่อนปรนกฎชุดขาวล้วนครั้งประวัติศาสตร์ในรอบ 148 ปีเลยนะ ที่ปีนี้อนุญาตให้นักเทนนิสติดริบบิ้นสีดำเพื่อร่วมไว้อาลัยให้กับ Diogo Jota นักฟุตบอลชาวโปรตุเกสที่เพิ่งเสียชีวิตไป
อืม ใช่ค่ะ เห็นนักเทนนิสโปรตุเกสอย่างฟรานซิสโก คาโบรกับนูโน บอร์เจสติดริบบิ้นนี้ลงแข่งด้วย แล้วก็เหมือนจะมีนิวส์คัปสกี้ด้วยคือเปล่าคะที่เพิ่งสูญเสียคุณย่าไป ก็อาจจะร่วมแสดงความเคารพด้วย
ครับผม เป็นการแสดงความรู้สึกร่วมที่ดีครับ
สรุปแล้วนะคะวันที่ 5 ของ Wimbledon 2025 เนี่ยมันมีครบทุกรสชาติจริง ๆ ค่ะ ทั้งดราม่าในสนามสถิติใหม่ ๆ ที่น่าทึ่ง ทั้งเรื่องมือวางตกรอบสูงสุด lucky loser ที่เข้ารอบลึกสุด หรือผู้เล่นอายุมากที่ยังทำผลงานได้ดี แล้วก็มีการแจ้งเกิดของดาวรุ่ง ควบคู่ไปกับการยืนหยัดของผู้มีประสบการณ์ ทั้งหมดนี้มันทำให้ทัวร์นาเมนต์นี้น่าติดตามมากขึ้นไปอีกเยอะเลยค่ะ
ถ้าให้มองไปข้างหน้าหน่อยครับ ในฝั่งชายเนี่ย ถึงจะมีตัวเต็งหลักๆ อย่างอัลคาราส ซินเนอร์ ยอโควิชอยู่ก็จริง แต่ดูเหมือนว่าความไม่แน่นอนมันสูงมาก
ใช่ค่ะ โอกาสเปิดกว้างให้หน้าใหม่ๆ หรือม้ามืดเยอะเลย
ส่วนฝั่งหญิง สเวเต็กอยู่เหมือนเส้นทางจะสดใสกว่าใครเพื่อน แต่ก็ยังประมาทคนอื่นไม่ได้เลย ทั้ง Sabalenka อานิซิโมวาหรือพาฟเลเชนโควาก็ยังเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว
กับผู้เล่นหน้าใหม่ๆ และม้ามืดที่พร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลา
ครับ งั้นสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ก็คือ สัญญาณของยุคเปลี่ยนผ่านที่ชัดเจนขึ้น สถิติมือวางตกรอบที่ทำลายสถิติเดิมไปแล้ว เรื่องราวเซอร์ไพรส์จากผู้เล่นที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาของใครหลายคน แล้วก็ความไม่แน่นอนที่มันเพิ่มดีกรีความตื่นเต้น ให้กับ Wimbledon ปีนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็หมายถึงโอกาสที่เปิดกว้างมากขึ้นสำหรับทุกคนจริงๆ
ใช่ครับ
แต่ก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดต่อนะคะ คือการที่มือวางตกรอบไปมากขนาดนี้ แล้วก็มีผู้เล่นหลากหลายประเภท ทั้งดาวรุ่ง ผู้มีประสบการณ์ หรือแม้กระทั่ง Lucky Loser ผ่านเข้ามาในรอบลึกๆ เนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อรูปแบบหรือสไตล์การเล่น โดยรวมที่เราจะได้เห็นในรอบต่อๆไปของทัวร์นาเมนต์นี้หรือเปล่า ความเปิดกว้างของสายการแข่งขันแบบนี้ มันจะนำไปสู่การทดลองใช้แท็กติกใหม่ๆ หรือว่าสไตล์การเล่นที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ หรือไม่ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะใน Wimbledon ปีนี้